คลิปนี้เป็นการเจาะประวัติแบบคร่าวๆของคุณมารีน่า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมอ้ำผมจะไปเจาะประวัติของคุณมารีน่า ก็ครั้งนี้มันก็จะยาวหน่อยนิดนึงนะครับ ก็นะครับ ของคุณมารีน่าจะมีแค่เล็กน้อยตรวจสอบแบบสั้นๆว่า ข้อแรกก็คือคุณมารีน่าอายุ ยี่สิบ ส่วนสูงไม่ทราบที่แน่ชัด ก็อีกอย่างหนึ่งคือ คุณมารีน่า แล้วคุณมารีน่ามีโรคซึมเศร้าเป็นของตัวเองนะครับ ก็โรคซึมเศร้านั้นรู้สึกก็จะเกิดจากเพื่อนผมเพื่อนตัวเองนะครับ เพราะเพื่อนตัวเองได้ตายต่อหน้าต่อตาเขา เขานั้นก็เลยได้เศร้าแล้วกลายเป็นแล้วกลายเป็นโรค introvert ไม่ใช่โรคซึมเศร้านะครับ เมื่อกี้ขออภัย ก็เป็นโรค introvert นะครับ ก็เพราะว่า introvert นั้น รู้สึกพี่เขาไม่ได้เข้าสังคม พอย้ายไปที่พอย้ายไปที่ศูนย์ฝึกครั้งแรก ก็พี่เขานั้นก็จะเริ่มเกลียดชังแต่ละคนหลังจากนั้นก็ค่อยเริ่มสุงสิงกับคนอื่นมากขึ้น เดี๋ยวว่าหลังๆนั้นก็เลย เกิดการ เอ่อเกิดการตายครับ เกิดการตายขึ้นมา แล้วก็คุณมารีน่านั้น ก็เริ่มเริ่มเศร้าอีกรอบนึง แล้วกลายเป็นโรค introvert แล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ไว้ใจกับคนอื่นมากเท่าไหร่ จบแล้วครับนั่นคือเรื่องที่แท้จริง ก็จะประวัติแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ใช่แบบเต็ม max ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็ขึ้นเตือนไว้หน้า หน้าคลิปอยู่นะครับ ว่าจะประวัติแบบคร่าวๆ อย่าให้ผมทำเต็มนะครับ ผมขี้ค้านทำแล้ว จบแล้วครับ